จะอธิบายวิธีปิดตู้เย็นและเปิดตู้เย็นนะครับ ขั้นตอนแรกกดปุ่มสีแดงให้ออกจากเมนูตัวนี้ก่อนครับ 1 2 3 4 กด 4 ครั้งนะครับ คราวนี้พอตัวนี้ออกปั๊บเราถึงจะปรับโหมดตู้เย็นได้ว่าจะปิดหรือจะเปิดนะครับ สังเกตตัวนี้ดูนะครับข้างล่าง ยกตัวอย่างเรากด 1 2 ตอนนี้ตู้เย็นปิดไปแล้วนะครับ ถ้ามาตรงนี้ พอตู้เย็นปิดปั๊บ ถ้าจะกลับไปเปิดตู้เย็น สามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับ ให้ภาษาจีนตัวนี้ครับเลื่อนมา คราวนี้ผมจะกดนะครับ ปรากฏว่ากดไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นมา เราต้องปลดตัวนี้ออกก่อน วิธีปลดตัวนี้ออกก็คือกดสีแดงเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 พอปลดตัวนี้ออกปั๊บ ถึงเราจะเลื่อนได้นะครับ แล้วก็กด 1 2 นะครับ ตู้เย็นเปิดแล้วครับ อีกสักพัก ตัวนี้ก็จะมา แปลว่าล็อกไม่สามารถให้ทำรายการได้ แต่ระหว่างที่ตัวนั้นยังไม่มาเราสามารถกดตัวนี้ได้นะครับ คราวนี้รอให้ตัวนั้นขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถกดนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราปลดล็อกใหม่ 1 2 3 4 ปลดล็อกเสร็จปั๊บ เพื่อที่จะเลื่อนตัวนี้มาตรงนี้ในให้มันปิด เราก็กดตัวนี้ 1 2 ตู้เย็นปิดแล้วครับ ขอบคุณครับ